นะครับ คือขอทราบข้อมูลนิดนึงเพราะเห็นทีมเนี้ย ออกวิ่งกับเราเนี่ยเป็นกำลังใจกับเราแล้วก็ร่วมวิ่งกับเราเนี่ยมาหลายร้อยกิโลแล้วนะครับ ขอทราบ ข่าวขอชื่อ
สักวันดอกรักจะบานใน
ก่อนนะครับ
ครับ
ใจคนไทยทั้งพ้อง
ผมดาบตำรวจประยูรนักจันทร์ครับ
บทเพลงที่เราร่วมร้อง
อยู่สถานีตำรวจภูธรละแม
มันคงต้องมีความ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ก็ทราบข่าวจาก
หมาย ไม่ได้มาต่อสู้
ผู้หมวดสันครับว่าจะมีการวิ่ง
หรือเรียกร้องสิ่งใด
วิ่งเทิดพระเกียรติ
ครับนี่ก็แสดงว่าการวิ่งของเราเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะทหาร
แต่เพียงหวัง ในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน
นะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาร่วมวิ่งกับเราเป็นร้อยๆกิโลแล้วครับนะครับ
ครับ
นะฮะ
พยาบาลมีคุณครูก็มี
มีทั้งพยาบาลทั้งคุณครู
ที่รัก
นักเรียนนะฮะ
ต้นกล้า
เท่ากับว่าเราเนี่ย
พื้นดินแตกระแหง
หลายภาคส่วนทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ท่ามกลางความขัดแย้ ง
ทหาร
ขอเป็นผู้แบ่งปัน
คุณครูพยาบาลภาคประชาชนนะฮะ
เพื่อรักยังคงอยู่
ที่มา ร่วมวิ่งเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสานใจ